ดูสิ โอ้โห เยอะมากเลย โอ้ย ที่เดิมเลยครับ ที่เดิมเลย ฝนตกสองสามวันเมื่อกี้นี่
บ้านมึงเลย
ดูดิ เห็ดออกอีกแล้ว โอ้
โอ้โห
อืม เอาเก็บเก็บเก็บเร็ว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 
เด็ด
เอิร์ธเก็บไม่เป็นเอิร์ธให้แม่เก็บลูก อย่าดึงอย่าดึง นี่นี่เดี๋ยวป้าเก็บเอง
เก็บให้หนูเหรอ
นี่ อืม ถือถุงไว้ อ๋อ อืม
อือหือ
นี่เอาลูกจับถุงนะ เอิร์ธนะป้าจะเก็บ อุ้ยอุ้ย อืม มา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 เก็บ
อือหือ
เยอะมากเลย อืม
ฝนตกแน่ มันออกว่ามันออกอีกไหม ไม่
อืม
อื้อหือ
เคยเห็นไหมเห็ดในลูก
อ่อนๆเลย
ก็เห็น
เอิร์ธเคยเห็นนะ
ที่เรามาเก็บที่ป่าน่ะ
อืม ออกดีมากเลย ตอนนี้ สองรอบแล้วนี่
กำลังอ่อนๆเลย
อื้อหือสวยมากเลย
อุ้ย ดึงยากจังเลย อืม นี่ โอ้โห
อะไรใจ
อืมเอาใส่ละ
อือหือบังเลย
อืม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 
เด็ดได้
อืม นี่ เดี๋ยวค่อยไปล้างอีกทีหนึ่งอือหือเออจับถุงนี้ดีลูก อืม
อืม
กำลังปวดท้องหายปวดท้องเลย อืม อันนี้ก็ใช่เหรอ
ใช่
นี่ก็ใช่เหรอ
โอ้
โอ้
โอ้ยเอิร์ธอย่าดึงอย่าดึง โอ้โห ขาดหมดเลย จับถุงเฉยๆลูก ขาดหมดเลยเอิร์ธนี่ ดอกใหญ่
เอาเลยค่ะ
ๆ ขาดเลย ไม่ได้นะ
ต้องเอาหมกเล็กๆว่ะ
ถือถุงก็พอแล้วลูก
แม่
หา
จีโอ้โห ตรงนี้มัน
เจ็บเหรอ
มันเล็ก บ้าบองบองเล็กๆเนี่ย
อืมถือนี่ใกล้จะหมดแล้วนี่ อืม
บ้านเดี๋ยวไปหาอีกที่นุง
โอ้ เยอะอยู่เยอะ
เดี๋ยวไปหาอีกที่นุงอ่ะ
อืม ดอกใหญ่ ๆ ก็มี
อืม
อืม
ตอนนั้นมันออกเดือนอะไรนะ เดือนตุลาเหรอ
อือหือ
อืม
ตุลาพฤศจิกานี่เลยนะ
ไม่ต้องเด็ดอันนี้ออกนะจน
หมอกหมอกที่มันลงหลาย
ทำไมเด็ด
อืม
ๆ ตอนหมอกลง
รอบนั้นก็ออกแล้ว ที่เดิมเลย
รอบน้ำจะออกแล้ว
อันนี้ฝน
ฝนตก
เอิ้น
ออกอีก
เขาเอิ้นฝนหยัง
มันเต็มแล้วล่ะมันเต็มแล้วล่ะ
อืมพายุฤดูร้อน
ออกเสย
เต็มไปให้ ไปให้ยายแกงนะ
ยายไปไหนแล้ว
เพราะฝน ฝนตกแล้วอากาศมันร้อนเนาะมันเลยออก
อืม โอ้
อากาศชื้นโอ้
อันนี้
อันนี้
โอ้ยอะไรตลกดิกน่ะ
สวยๆเลย
ถือสีดำๆน่ะ
มันมีเชื้อมันใช่ไหม
อืม
มันเยอะแล้วล่ะ
มันเยอะแล้วหลา
อ่าสองดอกสุดท้ายพอแล้ว เอาไว้ทำเชื้อมัน
แฮ่
โอเค
โอ้โห หมดแล้ว อีกฝั่งนี่ดิ มีไหม
มาแล้ว
ดูนี่.